มันน่ะเป็นผู้หญิงสกปรกเป็นตัวกาลกินีต้องเอามันออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้ฉันถือ
แม่ครับแม่พูดแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
มายไม่รู้นะคะว่าแม่จะไปได้ยินเรื่องพวกนี้มาจากไหน แต่มายบอกเลยนะคะ ว่ามายไม่เคยโกหกแม่ และมายพูดความจริง
ตาโจ ตาโจเปิดประตูให้แม่หน่อย
อะไรครับแม่นี่มันยังเช้าอยู่เลยนะ
หลบไป
แม่นี่แม่ทำอะไรครับ
นี่มันอะไรกันตาโจทำไมถึงไม่มีรอยเลือดอะไรเลยเมื่อคืนน่ะแกได้มีอะไรกันไหม
อะไรครับแม่แม่มาถามอะไรครับเนี่ยนี่มันเรื่องส่วนตัวของผมนะ
ฉันถามแก ก็แค่ตอบมีหรือไม่มี
เออ มีครับแม่
มีจริงๆใช่ไหม น้อยนางไม้ แกกล้าหลอกฉันเหรอเดี๋ยวแกเจอดีแน่และนี่นางไม้มันหายหัวไปไหน เดี๋ยวนะนางไม้
แม่เบาเสียงหน่อยครับ คือมายเขาแต่งตัวอาบน้ำเสร็จมาแล้วลงไปข้างล่างแล้ว คือวันนี้เขาต้องไปทำงานครับ
ฮะมันออกไปทำงานเหรอฉันบอกแล้วไงหลังแต่งงานน่ะฉันไม่ให้ออกจากบ้านภายใน3 วันโบราณเขาถือถ้ามันออกไปอ่ะจะมีคนใดคนหนึ่งอ่ะได้รับอันตรายฉันไม่ยอมให้มีเหตุการณ์อย่างนี้กับแกหรอกตาโจ
อะไรของเขาเนี่ย ไปแต่งตัวอาบน้ำดีกว่า
ไม่ นี่แกจะไปไหนฉันไม่ให้แกออกจากบ้านนะ
แต่มายไม่ได้ลางานเอาไว้นะคะแม่ ยังไงมายก็ต้องไปทำงานค่ะ
นี่แกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอฉันบอกไม่ให้แกไปแกก็ไม่ต้องไป
แม่คะ มายบอกแล้วไงคะว่ามายไม่ได้ลางานไว้ ถ้ามายไม่ไปทำงานวันนี้เนี่ยมายอาจจะโดนไล่ออกเลยก็ได้นะคะ
มันก็เรื่องของแกสิ แล้วถ้าลูกฉันเป็นอะไรขึ้นมา จะทำยังไง แกแกล้งหลอกฉันว่าแกซิงที่แท้แกมันไม่ซิงเลวมาก
อะไรคะแม่ หลอกอะไรกันคะ
ก็เมื่อคืนน่ะแกมีอะไรกับตาโจฉันไม่เห็นมีรอยเลือดบนที่นอนเลย
ฮะ รอยเลือด รอยเลือดอะไรคะแม่
ก็รอยเลือดตอนโดนเปิดซิงไง
อะไรนะคะรอยเลือดตอนเปิดซิง
ใช่ ฉันไปตรวจที่นอนแกมาแล้ว ฉันไม่เห็นมีรอยเลือดอะไรสักอย่างเลย แกนี่มันโกหกฉัน แกนี่มันด้าด้านจริงๆ
แม่คะมายไม่เคยโกหกแม่เลยนะคะ มายไม่เคยผ่านผู้ชายคนไหนมาก่อนเลยพี่โจเป็นแฟนคนแรกของมายจริงๆนะคะแม่มายพูดความจริงค่ะ
ตอแหล ถ้าไม่มีรอยเลือดอ่ะ ก็เท่ากับแกไม่ซิง
แม่ครับนี่มายแฟนของผมนะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
โอ้ย ดูแต่งตัวเขาสิ ใครมาเห็นเข้าอ่ะ ฉันอายเขาตาย
แม่ครับอะไรของแม่เนี่ย
ก็ดูแกสิ พาใครมา แต่งตัวไม่มีกาลเทศะ ไป แกพาออกไปจากบ้านฉันเลย ฉันถือ วันเนี้ยแกกลับไม่ซิงตามที่พูด แกจะมาหลอกเอาสินสอดฉันใช่ไหม แกเอาสินสอดฉันคืนมาเลย แล้วก็ออกจากบ้านฉันไป
แม่คะนี่มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะคะมายไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเลยอะแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยเมื่อกี้นี้แม่ห้ามมายออกจากบ้านแต่ตอนนี้อยู่ๆแม่มาเปลี่ยนคำพูดจะไล่มายออกจากบ้านเนี่ยนะคะ
นี่มันอะไรอะครับแม่ ผมอาบน้ำแป๊บเดียว นี่แม่จะไล่มายออกจากบ้านแล้วเหรอครับ
พี่โจ นี่มายสับสนไปหมดแล้วมายงงไปหมดเลยมันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยเมื่อกี้นี้แม่ไม่ให้มายออกจากบ้านเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเป็นอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้ก็ให้มายออกไปจากบ้านเร็วๆเพราะมายหลอกมาเอาสินสอดแม่มายงงไปหมดแล้วนะ
แม่ครับ มันเรื่องอะไรนะครับแม่
ก็นางไม้สิ มันหลอกฉัน มันเอาสินสอดฉันไปตั้งเยอะแยะ แต่มันกลับผ่านผู้ชายมาแล้ว อย่างเนี้ยฉันรับไม่ได้ ฉันถือ
แม่ครับผมกับมายเราแต่งงานกันก็เพราะเรารักกัน มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องสินสอดของแม่เลยแล้วไอ้สินสอดที่แม่ให้มาพวกเราก็ตั้งใจที่จะให้ลูกของเราในอนาคตนะครับแม่
แกหุบปากไปเลย และแกก็ต้องเลิกกับมันเดี๋ยวนี้ ไม่นั้นชีวิตแกจะต้องชิบหาย มันน่ะเป็นผู้หญิงสกปรก เป็นตัวกาลกินี ต้องเอามันออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้ ฉันถือ
แม่ครับแม่พูดแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแล้วมายเขาไปทำอะไรให้แม่
ฉันบอกแกแล้วไง ว่าฉันไปดูบนที่นอน มันไม่มีรอยเลือดอะไรเลย ทั้งๆที่มันบอกว่าแกเป็นคนแรกของมัน แสดงว่ามันโกหก
แม่ครับแม่ช่วยมีเหตุผลหน่อยได้ไหม ตั้งแต่ที่ผมพามายเข้ามาบ้านวันแรกแม่ก็มีปัญหาเขาแล้ว แม่ครับผมกับมายเราจะแต่งงานกันแล้วนะครับ
งั้นเหรอ ได้สิลูก และแต่งเมื่อไหร่ล่ะ
ก็คิดไว้ว่าน่าจะสัก2-3 เดือนแหละครับแม่จะได้มีเวลาเตรียมงาน เออเดี๋ยววันเสาร์นี้ผมจะพาแม่ไปเจอพ่อแม่มายนะครับ
นั้นอย่างนี้แม่ขอถามมายหน่อยสิ มายเคยผ่านผู้ชายมาแล้วหรือยัง
แม่ทำไมแม่ถามมายงั้นล่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่โจ ยังไงอ่ะพี่ก็เป็นแฟนคนแรกของมายอยู่แล้ว มายไม่เคยผ่านผู้ชายมาก่อนค่ะแม่
ดีแล้วแม่ถือ
จนมาถึงวันนี้มายเขาก็ปรับปรุงทุกอย่างเพื่อที่จะให้เข้ากับแม่ได้
แต่เรื่องเนี้ยฉันยอมรับไม่ได้
แม่คะ มันไม่เกี่ยวเลยนะคะ ว่าผู้หญิงที่เคยผ่านผู้ชายมาแล้วเนี่ยจะไม่มีรอยเลือดออก มันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องมีแบบนั้นน่ะ
แต่เรื่องเนี้ยฉันยอมรับไม่ได้
แม่คะ มายไม่รู้นะคะ ว่าแม่จะไปได้ยินเรื่องพวกนี้มาจากไหน แต่มายบอกเลยนะคะ ว่ามายไม่เคยโกหกแม่ แล้วมายพูดความจริง มายทำอะไรอะมายรู้อยู่แก่ใจค่ะ ที่ผ่านมา มายพยายามทุกอย่างเพื่อให้แม่ยอมรับมาย ให้มายได้คบกับพี่โจจนเราได้แต่งงานกัน แต่ตอนนี้แม่ก็ยังจะมาวุ่นวายอะไรแบบนี้อีกอะ มายบอกเลยว่ามายทนไม่ไหวแล้ว ถ้าแม่ยังเป็นแบบนี้อยู่ มายจะไม่อยู่กับแม่แล้วค่ะ มายจะออกไปอยู่ที่อื่น
ใช่ครับแม่ ผมกับมายจะไปซื้อบ้านใหม่อยู่ นี่ขนาดมายเขามาอยู่ที่นี่วันแรก แม่เป็นได้แบบนี้เลย แล้วอนาคตผมคงปวดหัวแน่ๆ
แล้วแกจะทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียวเหรอ
ถูกแล้วครับแม่ แม่เข้าใจถูกแล้ว แล้วผมหวังว่าแม่จะเลิกหัวโบราณ และถืออะไรแบบนี้นะครับ ไปกันเถอะมาย
ค่ะพี่โจ
นี่พวกแกจะไปไหนกันแกจะทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียวเหรอฮะ พวกบ้านี่กลับมาเดี๋ยวนี้